ครับผมสวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางฮั่งเส็งภาคบ่ายนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเมื่อเช้าเอาตัวเปิดมาปิดนะครับเปิดที่ลบปิดที่บวกนะครับแต้มเท่ากันบนล่างมาเบิ้ลนะครับ <laughs> เนาะมาเบิ้ลเลยแต่ไม่ใช่เบิ้ลเด่นต้องขออภัยครับ70ก็ยังว่านะมันมาตัวเปิดแล้วส่วนมากผมจะไม่ค่อยชอบวางตัวเปิดครับ มาอีกข้างนึงเมื่อเช้านี้0990มา0มา0แทน9ไม่มาครับ ลุ้นกันต่อบ่ายไปเบาๆแล้วกันครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันนี้เบาอยู่แล้วเพราะว่าส่วนมากจะเล่นหวยรัฐบาลกันนะครับ ฮั่งเส็งบ่ายผมทำตัวเปิดที่บวกครับ75697ครับ และสำหรับฮั่งเส็ง ไม่รู้จะปิดลบหรือปิดบวกเลยก็คิดไปเบาๆก็คิดไปที่ตอนที่ผมคิดอยู่เนี่ยเขายังอยู่ที่ บวกครับเลยคิดที่บวกนะครับถ้าลงลบเบาๆด้วยกัน สำหรับฮั่งเส็งบ่ายในสุดที่จับได้คือ7ครับวิ่งบนรุ่นล่าง7ครับ บ่ายเด่นมา2วันติดนะครับแต่เจาะไม่มานะครับ ขอให้มาต่อเป็นวันที่3ครับ7112 7213 7516 7997ก็สวยนะพูดถึงเนี่ย โอเคครับ มัดศูนย์เข้าไปครับ071 072 075 012 013 016ครับ ฮั่งเส็งบ่ายได้ในแนวนี้นะครับก่อนเจอที่หุ้นดึกแล้วก็ดาวโจนส์ครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับผม